กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตจับตามองอย่างหนักสำหรับคำพูดของแมทธิวดีนสามีของนักร้องสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์ที่ล่าสุดเจอกระแสทัวร์จ่อหลังมีคลิปจากรายการเรียลลิตี้ DEANE'S DYNASTY เผยให้เห็นบทสนทนาระหว่างแมทธิวกับลีเดียในประเด็นที่จี้ใจใครหลายคนโดยเฉพาะเรื่องความฝันของภรรยาและการแสดงความเห็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทอย่างพลอย เฌอมาลย์ ในคลิปดังกล่าวแมทธิวได้พูดตรงๆว่าเขาอยากมีลูกเพิ่มขณะที่ลีเดียแสดงความต้องการที่จะกลับไปทำงานเพลงอีกครั้งในฐานะศิลปินแต่แมทธิวกลับตอบกลับว่าไม่เห็นความเป็นศิลปินในตัวลีเดียเลยประโยคเดียวนี้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทันทีชาวเน็ตจำนวนมากรู้สึกว่าเป็นการบั่นทอนความฝันของคู่ชีวิต อีกทั้งยังมองว่าคำพูดดังกล่าวสะท้อนถึงความเป็นชายแท้ที่ยังมีแนวคิดกดขี่และคาดหวังให้ผู้หญิงยอมเสียสละเพื่อลูกและครอบครัวโดยไม่เปิดพื้นที่ให้ผู้หญิงได้เติมเต็มความฝันของตนเอง ไม่เพียงแค่คำพูดกับลีเดียที่ถูกวิจารณ์แต่ยังลุกลามไปถึงประเด็นที่แมทธิวพูดถึงพลอยเฌอมาลย์และความสัมพันธ์ของเธอกับคลอดีนโดยในรายการแมทธิวได้พูดอย่างเปิดเผยว่าไม่อยากให้พลอยคบกับคลอดีนและยังกล่าวเชิงตั้งคำถามเกี่ยวกับความเหมาะสมซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นวงกว้างบางส่วนมองว่าเป็นการแทรกแซงเรื่องส่วนตัวของคนอื่นอีกทั้งยังสะท้อนทัศนคติที่ไม่เปิดกว้างทางความหลากหลายทางเพศ แม้รายการจะเป็นเรียลลิตี้ที่เผยให้เห็นชีวิตจริงของครอบครัวแต่เมื่อคำพูดเหล่านั้นถูกเผยแพร่ออกสู่สาธารณะก็ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมล่าสุดชาวเน็ตบางส่วนแสดงความผิดหวังและเรียกร้องให้แมทธิวออกมาชี้แจงขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีแฟนคลับที่เข้าใจมุมมองครอบครัวแบบดั้งเดิมของแมทธิวแต่ยืนยันว่าน้ำเสียงและวิธีพูดควรปรับเพื่อให้เกียรติภรรยาและเคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่นดราม่านี้ยังคงลุกลามต่อเนื่องและดูท่าจะกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญสำหรับดาราที่เลือกเปิดชีวิตจริงผ่านหน้าจอเพราะแม้จะเป็นความจริงแต่การพูดบางอย่างโดยไม่ไตร่ตรองอาจจุดชนวนกระแสตีกลับได้เสมอ